แพรรี่ครับช่วงนี้นี่พระสึกกันพรึบเลย
แล้วที่สึกกันไปก็ไปเรียนเก้าทั้งนั้นขายขี้หน้าชิบหายขายขี้หน้าชิบหาย
อุ้ยแต่ละท่านนี่พระผู้ใหญ่ปรริญญาเก้าทั้งนั้นนะ
แม้แล้วพอกูเป็นกระเทยแต่งปรริญญาเก้ามีปัญหากันมีปัญหากันจะเป็นจะตาย
ไม่ได้ด่าอกมันจะแตก
นอนที่สึกไปไปเรียนเก้าทั้งนั้นมึงตามไปด่ากันด้วย
ตอนนั้นเนี่ยทำมาเป็นเคร่งเรื่องการบวช
บวชชายแท้บวชไม่ชายแท้ที่เอาผู้หญิงนั้นเป็นกระเทยมั้งน่ะที่สึกไปน่ะ
พระศาสนาจะดีเนี่ยมันอยู่ที่อะไรฮะ
อยู่ที่ว่าพระประพฤติตามวินัยหรือเปล่า
อืม
ช่วยไปสอดส่องกันด้วยไม่ใช่อคติทางเพศ
เอ
เออ
อ
ไม่ใช่ต้องมาปล่อยให้กระเทยมาพูดเรื่องศาสนา
เออ
เออ
มาช่วยกันพูดสิ
เอาคุณสนธิยาเข้าใจแพรรี่เขาไหม
เออเออเออเข้าใจอะเข้าเข้าใจแต่ท่าน
จะอย่าไปเออสิ
ค่ะ
ไม่แต่คือคือเข้าใจแต่ท่านน่าจะอยู่ในในน่าไม่น่าจะสึกมานะเพราะจะช่วยแก้ไขปัญหา
ค่ะ
อืม
ฝึกมาแล้วฝึกมาเถอะค่ะดีแล้วเพราะถ้าอยู่พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจดหมายไปถึงวัดอีก
เดี๋ยวพี่
จะต้องได้กราบเรียนขอความเป็นธรรมกันอีกแต่ก็ไม่ได้นำพา
เออ
สุดท้ายแพรรี่อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
คนทำบุญส่วนใหญ่ก็ขาจรทั้งนั้นวัดเจ้าคณะจังหวัดหลายๆวัดเป็นวัดดังอยู่ได้เพราะพระศักดิ์สิทธิ์หนูอยากไม่ใช่ไม่อยากพูดว่าพระศักดิ์สิทธิ์คุ้มหัวนะคะแต่มันคือความจริงท่านไม่ได้อยู่ได้ด้วยอำนาจบารมีท่านท่านเป็นเหมือนมหาโจรในผ้าเหลืองแค่ช่วงชิงเอาลาภสักการะที่เขาเทิดทูนถวายพระพุทธศาสนาไปเพื่อการ